ผมนะครับ kankung นะครับผมก็ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม One Punch Man นะครับเซิร์ฟ ห้าหนึ่งสอง นะครับผมเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับผมเปิดมาใหม่นะครับ วันนี้วันแรกนะครับ วันนี้ผมก็ เอ่อเพื่อนๆน่าจะเห็นความแตกต่างอยู่แล้วนะครับ ว่าผมอันนี้ไม่ใช่สายฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า เราได้ทำการเติมฟูบุกิไปแล้วนะครับ ก็ พลังตอนนี้นะครับของผมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ แต่ผมเนี่ย เห็นนะครับว่ามีคนสามารถไปถึง สองพัน ได้ นะครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ที่เขาสามารถไปถึงได้นะครับ คือขนาดผมเนี่ยเอ่อ ยังไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็โอ้อันนี้ผมเพิ่งมาสังเกตนะครับว่า มีหลายสายมาก ก็ไม่แปลกนะครับ ที่ว่าจะ มีคนระดับขนาดนั้นได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเขาสามารถมีฟูบุกิ เอส เอส อาร์ ได้เลย
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
กำลังทรัพย์ก็คือสามร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ทุกคนสามารถจับจองกันได้นะครับ แต่ผมยังไม่สามารถจับจองได้ในตอนนี้นะครับ มีแค่เอ่อระดับ เอส อาร์ นะครับ กับตั๋วนะครับผมที่ดองไว้เพื่อจะทำคลิปนี้โดยเฉพาะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องเลื่อน เอ่อ อันนี้ลงดูได้นะครับ เพราะว่า คือผมทำคลิปหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นตั้งแต่ เข้าเซิร์ฟนะครับ ก็ เอ่อ วิดีโอมันหลุดบ้างนะครับ ไม่สามารถอัดได้ต่อก็เลยต้องมาทำเป็นอันนี้แทนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามาช่วยๆด้วยการ เก็บตั๋วนะครับผม <laughs> เพื่อจะเปิดให้ทุกคนได้ดูประมาณ เอ่อ <coughs> ขออภัยครับ อ่า ราวๆ เอ่อ เอ่อ แปดสิบ กว่าๆหรือเจ็ดสิบกว่าๆนะครับผมก็ราวๆนี้นะฮะ ก็จะมีทั้งตัวแดงกับตัว เอ่อ ตัวเหลืองนะครับ ตัวดำอันนี้ผมจะดองไว้นะครับผม อันนี้จริงผมก็อยากจับ แฟลชประกายแสงนะครับ แต่ว่า โอ้กำลังทรัพย์ไม่มีนะครับผม เพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้ว ขนาดแบงค์ยังมีอยู่แค่หกแบงค์เลยนะครับผมก็ อ่ะ เราไม่พูดมากทำเพลง เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวเสียเวลาคลิปนะครับผม ไป เริ่มที่สิบครั้งแรกกันเลยนะครับผม เอามาลุ้นกันครับว่า ผมจะสามารถได้ อาร์ ได้หรือไม่นะครับ ไป ไปไปเลยเซ็ตห้า มาไหม เริ่มแรกไม่น่ามาอยู่แล้วนะ ฟ้าล้วนเลยนะ
ジェット時の解禁情報。
<coughs>
もう逃げ場はないぞ。
เพราะว่า มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเนาะแล้วก็
暴れられるのも面倒。
แต่ก็มีคนที่สามารถเปิดให้ ได้เป็นอะตอมิกแล้วนะครับผมก็ คือมันเป็นตัวเปิดที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าได้อะตอมิก ผมอยากเป็นผู้โชคดีคนนั้นบ้าง หรือไม่ก็เป็นจักรพรรดิเด็กก็ได้นะครับผม อันนี้ใจดีมากเลย
タンクトップブラックホもう俺たちの出る幕はない。
อ่าผ่านไปครั้งแรกครับผม เอ่อตัวที่ ผมแนะนำนะครับว่าจะไม่เกลือเลยนะครับผมใน การเปิดนะครับผมเริ่มแรกเลยนะไม่เกลือเลยนะก็มีจักรพรรดิเด็กนะครับผมแล้วก็อะตอมิกอะครับผม ถือว่าไม่เกลือเลยนะครับผมที่เหลือผมคิดว่าน่าจะเกลือนะครับเพราะว่าเริ่มแรกมาดี คืออะตอมิกเนี่ยมันเป็นตัว ตัวโจมตีหมู่นะครับผมส่วนจักรพรรดิเด็กเนี่ยคอมันดีตรงที่ว่า ถ้าเราใช้อันติถ้าเราคอมันดีตรงที่ว่าถ้าเราโจมตีติดคิเนี่ยเราก็จะได้ลูกไฟมาอ่า เนี่ยมันเป็นข้อดีอ่ะสีม่วงมาครับลุ้นครับเป็นตัวอะไร คือตัวม่วงถ้าเป็นม่วงเอ่อสีม่วงนะครับผมผมอยากได้เป็นเอ่อ เป็น หน้ากากหวานกับ เอ่อโกลเด้นบอลกับเอ่อ ตัวอะไรวะ ไอตัวสิงโตนะผมจำชื่อไม่ได้ลืม นะเรามาดูกันครับเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ เอ่ออันนี้เคลื่อนไหวก่อนได้น่าจะได้เปรียบผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อแม็กสายฟ้า เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบแม็กสายฟ้าโอ้ เอ้ยไม่ใช่เอ่อโกลเด้นบอลนะครับผม อ่าถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งนะครับผมเป็นตัวเปิดที่ดีนะฮะ <coughs> เก็บ ไปปิดครั้งนะครับ เปิด ตัวเราทั้งหมดก็หกสิบใบนะครับผมอย่างละ สิบนะครับ ไป ต่อครับผม เฮ้ยยืดสีม่วงอีกโอ้โหสีม่วงอีกหก สีม่วง มาแล้วครับผม สุดยอดอะไรสุดยอด อะไรผม
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が完成した。
ไม่ชัดนะครับ เอ่อพวกเกงเกาเหรอ อืม พวกเกงเกาผมคิดว่า ก็ ไม่เลวร้ายนะครับ
おお、あいつ結構強い方じゃなかった。
ถ้ามีตัวสิงโตด้วยนะฮะ เพราะอันติของเพราะ skill สองเนี่ยมันจะ อ่าสามารถโจมตีติดกระดูกหักได้เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกับม่วงกันต่อครับ กำจัดคนที่ต้อง กำจัดคนที่ต่อต้าน พวกเรา
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
โอ้ ตัวนี้น่าซื้อของครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีนะเป็นตัวแทงค์นะครับผม แต่แทงค์ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็ดีในตอนเริ่มแรกมา อันนี้นะครับผมถ้าเราสุ่มนะครับเราจะมีเอ่อโอกาสนะครับที่จะได้ เอส เอส อาร์ มาในห้าครั้งแรกนะฮะเอ่ออยู่ไหนนี่นะครับผม สองครั้งแรกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปด ครั้งนะครับผมกับเอ่อ <coughs> สิบครั้งนะครับผม ไม่ใช่ไหม เอ่อห้าครั้งห้าครั้งนะครับผมแต่ผมคิดว่า สี่ครั้งก็น่าจะได้ละนะสี่ครั้งนะครับ ครั้งแรกครับผมเราจะ ไป เลมาแวไปเลยไซตามะ ยังไง ยังไงเอ้ยม่วงมาอยู่ก็ลุ้นได้อยู่นะครับผมถ้าได้ชูบุกิด้วยน่าจะดี
まもなく砲撃態勢が整いますが、いかがいたしますか？
อย่างน้อยเขาก็ เป็นฮีโร่คลาสระดับ A คลาส A อันนี้น่าจะเป็นเอ่อสตรีนะครับ อ่าใช่ด้วย โอเค
あんた、永久なら心強いぜ。
โอเค รัก
してんじゃん。
ไงอันนี้น่าจะได้ราวๆสิบครั้งคิดว่า กลางกลม ผมว่า เฮ้ยสมมติผม ติดลุ้นสูงมากครับ เป็นตัวเอ่อถ้าเราจะได้เจอโกลเด้นบอลโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เป็นเศษนะครับเป็นเศษได้อยู่สามารถอัพดาว อ่าอันนี้ พวกเราเพิ่มจำนวน เร็วเกินไป อันนี้น่าจะเป็นพวกใต้ดินปะ
我々は数が増えす。
อ่าใช่
よって地上。俺は元バング先生のにばん弟子。
เอ่อปีศาจใต้ดินตัวนี้เนี่ยคือผมถามว่ามันดีไหมมันดีนะตรงที่ว่ามันต่อยแบบไวมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธรรมดา ที่หอมานะครับ ไปต่อครับ สามครั้งก็จะได้ หรือว่า เป็นสีม่วงโอ้ย ถ้าเมื่อก่อนตัวนี้มันจะได้มาตอนเริ่มแรกเลยนะ ลงมาเป็นพวก พวกที่ อยาก ใครอะผมจำไม่ได้
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー、現在永久じゅういちい。この
อ๋ อ ไอ อันนี้ถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่มันก็เออ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ครั้งสุดท้ายครับผมครั้งที่สี่ครับ อันนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้อยู่ราวๆห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สีทองสีทอง ทองทองทอง อ้าของด้วยของ คือลุ้นอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่ลุ้นมากนะครับผมเพราะเริ่มแรกจะเป็น อะไรอ่ะ มันจะต้อง โดนพิเศษ เราได้ชื่อของเทนอรีโอ้ย อ่าในที่สุด อ่ามันเป็นสิ่งที่แบบ อืม โอ้หกร้อยบาท <laughs> โอ้ย คือเพื่อนๆอาจจะไม่อินนะครับผมกับการที่เปิดได้จักรพรรดิเด็กนะครับผมก็คือ <coughs> คือตอนเนี้ยคือ พวกเนี้ยมันเป็นตัวที่ตกเบต้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นเปิดเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมอ่านี่แหละ
そんな先に気づかぬと思う。
มันเลยเป็นข้อดีครับผมคือแบบ
俺は
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ได้จักรพรรดิเด็กแล้วแต่
埼玉先生。
何それ、くだらないな。
<laughs> ก็คนมันดวงดีอ่ะ โอ้โหได้ ปัด สักครู่นะครับผมขอเวลาอ่ะแป๊บนึง
俺は
อ่าตัวนี้ผมคิดว่า
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ไม่น่าจะจำเป็นแล้วอ่ะ อุ๊ยหนึ่ง
何それ、くだらないな。
<coughs> มันพิเศษไหมนะ เอ่อตอนนี้พอจักรพรรดิเด็กนะครับผมก็นี่ตามนี้เลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวนะ อ่า เพื่อนในทีมนะครับผมแต่ละรายที่โจมตีติดคินะครับผมจะเพิ่มพลังสองจุดเลยนะครับผมเอ่อ ต่อเนื่อง ทุกสนามจะเคลื่อนไหวเป็นสี่ ครั้งนะครับผมเอ่อ แล้วก็ มอบ damage ulti สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ตัวละครฝ่าย ตนเองในรอบแรก นะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ เอ่อ skill จักรพรรดิเด็กนะครับผมก็ <coughs> เอ่อ เป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมสร้างพลังโจมตีนะครับผมก็คือสร้าง damage ผมถือว่าดีนะ ถือว่าดีเลย แล้วก็อันนี้นะครับผมก็คือเป็นการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับผมมีสิทธิ์โอกาสโจมตีติด เอ่อเป็นต้องบอกก่อนว่ามันโจมตีเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นแนวนอนก็คือสามตัวนะครับผม แล้วก็สร้าง damage นะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เพิ่มพลังโจมตี บวกเก้าสิบจุด อ่า มีโอกาสติด stun กับบทขยี้นะครับสองรอบเอ่อ stun นี่จะหนึ่งรอบส่วนบทขยี้จะสองรอบนะครับเอาแล้วคร่าวๆราวๆนี้นะครับ อ่า เราก็จะอัพ skill เด็กรอยอไป อ่าผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าอ่า ประสบการณ์อัดคลิปก็ไม่ได้มีมากโชนนะฮะอ่า <coughs> เอ่อพลังงานไม่พอพลังงานไม่พอพลังงานไม่พอ เอ่อ เราไม่สามารถย่อยได้ด้วยเออเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออเพชร เพชรผมหายไปไหนหมดนะเพิ่งเริ่มเล่นเลเวลก็ไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยเพชรทำไมเพชรพี่หายหมดไวจังก็ง่ายๆครับผมผมเอาไปซื้อตัวดำนะครับ คือผมจะเริ่มดองตัวดำตั้งแต่ วันแรกเลย ไปต่อกันครับผม ได้จักรพรรดิเด็กมาแล้วมันต้องอยู่ในทีมเราเท่านั้นน่ะ คือถ้าใครได้จักรพรรดิเด็กนี่ผมแนะนำเลยนะครับ รีบปั้นเลย กับ เอ่อ อะตอมิกนะครับผม คือสองตัวนี้คือแนะนำให้รีบปั้นได้เลยนะครับ เอ่อ ค้าง Oh no มันค้าง ค้างอย่างนี้ก็เวลอัพไง อ่า <coughs> คือเราสามารถ
俺は
เอ่
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
อย่อยได้ตอนเลเวลไหนอะ ทวงคืน อ๋อ เออ ใช่ ๆ ๆ มันยังอยู่ในทีมเราไม่สามารถทวงคืนได้ ปึ๊บ ไปเลยครับผม จักรพรรดิเด็กไป จัดทีมแนว ๆ นี้นะครับ เอ่อ อ่ะ โอ๊ย จะมาทวงคืนจักรพรรดิเด็กดิ
いつか俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ไป ทวงคืนครับ การทวงคืนไม่มี ไม่เป็นไร ทวงคืนไปเลย อ่า เพราะเราจะ
何それ、くだらないな。
ทุ่มไปกับจักรพรรดิเด็กนะครับผม อ่า โอเค ได้อยู่ เอ้ย จักรพรรดิเด็กขึ้นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ถึงอะ เสียดายอะ มันไม่ถึง ปึ๊บ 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 อา เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับผมว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมจะอยู่ที่พลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ชึบ ไปครับ จักรพรรดิเด็กผมคิดว่าน่าจะ สองดาวได้ไหม สองดาวไหม
あれ、またいちいの人来てないんだ。会いたかったのに。
เอ่อ ดาวเดียว โอเค ดูซิพลังเราอยู่ที่ หมื่นหกแปดร้อย นะครับผมก็ ไม่ถือว่าดูดีเท่าไหร่ แปด เอาเครุอีก โอ้โห หน้าจอฉัน <coughs> โอเค ก็ตอนนี้นะครับผม กิลผมเนี่ย คือไม่ใช่กิลสร้างเองนะครับผม ก็จะเป็น ผมไปขอกิลเขามั่วนะครับผม อ่า <coughs> เป็นกิลใครไม่รู้นะครับผม ก็ <coughs> อ่า ชื่อกิลอยู่ไหนวะ เอ่อ ไม่รู้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ ตอนนี้ระดับพลังในทีมของผมนะครับผม ตอนนี้ เอ่อ หมื่นเจ็ด โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว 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 หมื่นเจ็ดนี่คุณมี อ๋อ อัพดาวนะครับผม หมื่นเจ็ด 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 เอ่อ ในกิลผมเนี่ย หมื่นเจ็ด นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ เอ่อ ศึกนี้ผมก็โจมตี โจมตีไปสามครั้งนะผมได้ หมื่นสอง นะครับผม ก็ ซื้อตั๋วเพิ่มไหม เออ เดี๋ยวกัน ตั๋ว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 ห้าสิบโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะผมเอ่อ จะทีมใหม่ ปึ๊บ กระพัดเด็กไว้ด้านหลัง เออเดี๋ยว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  คืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าของเนี่ย เอ่อ
何それ、くだらないな。
ไอเทมการ์ดนะครับผม มันยังเป็นแบบ
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เดิมๆอยู่นะครับ กดออกมา กดออกมา โอเค
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็ก <coughs> จักรพรรดิเด็กเหรอ ตอนนี้ผมก็ คงจะต้องใส่มั่วๆไปก่อนนะคะ คือถ้ามีจักรพรรดิเด็กแล้วผมว่า ฟูเมงไรเดอร์คือไม่จำเป็นนะ แต่ก็ เอามาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> คือฟูเมงไรเดอร์เนี่ยคือผมจะเอาไว้ buff เพิ่มพลังความเร็วนะฮะอ่า เพราะว่าผมใส่ ฟูเมงไรเดอร์ของผมเนี่ยคือความเร็วสูงมาก สูงในที่นี้คือสูงแบบ ไม่มากไม่เวอร์อลังการขนาดนั้นนะครับผมก็จะเป็นเน้นมีเป็นที่เลือดด้วยนะครับผม สองดาวยังไม่มีนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะสามารถทำ damage ได้เท่าไหร่ ฟูเมงไรเดอร์ ตอนนี้ผมก็ อ่าให้ถึงตัวด้วยโอเคครับ ติดคีไหมไม่ติด ไม่ติด มีโอกาสติดคีไม่มี เหมือนโอกาสติดคีมันจะมาอยู่กับเอ่อ เรือ ไม่ติดอีกโอ้โหแย่มากเลยครับ คือถ้าไม่ติดคือแย่มาก ติดจากเอ่อ อีไออังนะครับผม โอเค อ่าที่มาครับ ได้ ไป ไม่ติดคีติด เอออย่าง ไป ฟึบ damage อยู่ที่ แปดพันเอ้ยไม่ใช่แปดหมื่นโอ้ยมาดูยังไงแปดพัน รีบอ่ะเรารีบอ่ะเรารีบพูดเกินอ่ะเอ้ย แล้วก็ไหนดูซิตอนนี้เราได้ไปสองหมื่น เออ เออ เออใช่ผมมี Golden ผมได้ผมได้ Golden Ball มาด้วยนี่ลืม เอ่อ Golden Ball Golden Ball Golden Ball
何それ、くだらない。
おう、先手必勝よ。
อี ไอ อังกับ Golden Ball ผมว่า อี ไอ อังมันก็ดีนะแต่ Golden Ball ผมว่าดีกว่า จัดทีมอย่างนี้เลย <laughs> คือ อันนี้เอาจริงๆคือมันแบบวันแรกอะ คือมันยังไม่แน่ใจว่าจะต้อง
そんな殺気に気づかぬと思うか。
คือผมอะมีประสบการณ์ในการเล่นอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่คือไม่แน่ใจ โอ้ ครั้งแรกฟรี อืม มีบัตรย่อยไม่มี ครั้งแรกมันฟรีอะ
おう、先手。
อืม ใส่ได้ห้าตัวด้วยก็ อ่ะ เอาไปก่อนแล้วกัน เอาไปก่อนแล้วกัน เอ่อ โอเค เอาไปก่อนนะครับผม
おう、
แต่ก็อัพเหมือนกัน
先手必勝よ。
เดี๋ยวได้การ์ดมานะครับผมก็ สำเร็จแน่นอน ได้แน่นอน ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันที่สองก็ผมคิดว่าผมน่าจะ เอ่อ อาจจะสามารถปั้นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับผม เพราะว่าไม่มี ไม่มีทรัพย์นะ ไม่มีทุนทรัพย์มากพอนะฮะ แต่ก็คิดว่าน่าจะไหวนะ ถ้าไม่มีคู่แข่งนะครับผมก็ เอ่อ แต่คิดว่าน่าจะมีอะ เพราะว่ามันมีคนถึงระดับ สองหมื่น เลย ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ โอเค เอ่อ ปั้นได้สูงสุดเท่านี้ ไหนมาดูซิ โอเค โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ เพื่อนๆชอบก็สามารถกดไลค์ กดติดตามได้นะครับผม สามารถให้คำแนะนำผมได้นะครับผมว่าอะไรยังไงจะแนวจะไปแนวทางไหนอะไรได้แนะนำได้นะครับผม
何それ、くだらないな。
จะได้มีความรู้กันเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ระดับพลังผมก็อยู่ที่เจ็ด เอ้ย หมื่นเจ็ดหรอ เอ้ย ตอนแรกผมบอกว่า หมื่นหก ใช่ไหม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ หมื่นเจ็ด
何それ、くだらない。
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
そんな殺気に気づかぬと思う。
หมื่นเจ็ด ยังไม่สุด ยังไม่สุด ต้องอัพเวลก่อน เออ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
อัพเข้าไป อันนี้สุดแล้ว
お酒、
สุดยัง
弱小種族が
อัพไปครับ
正義の自転車乗り
สุดอยู่ที่
無面ライダー参上。
วันนี้เราจะสุดอยู่ที่ อยู่ที่ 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 อยู่ที่
お酒、弱小種族が。
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
อยู่ที่เท่าไหร่กัน
そんな殺気に気づかぬと思う。
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ที่ผม เฮ้ย ขายอย่างเดียวอะ เออ ไม่เป็นไร อยู่ที่ หมื่นเจ็ดสาม นะครับผม ในกิลผม เอ่อ เท่าไหร่นะ คนสูงสุดในกิลผมตอนนี้ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ว่าเป็นผมแล้วเหรอ ไหนดูซิ อ่า หมื่นเจ็ดแปด นะครับผม ก็ นะครับผม ก็ตามนี้ครับผม ถ้าชอบชอบชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับผม ผมต้อง แต่ก็ไม่ต้องมาแข่งกับผมก็ได้นะ เอาจริงๆนะครับผมไม่ต้องทำแข่งกับผมนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีทุนทรัพย์สู้สำหรับคนที่มีก็ <sighs> ให้โอกาสผมด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ